สวัสดีครับนะครับสวัสดีผู้ที่ ไปหาความรู้นะครับเนาะอยากดีดพิณเป็นสุผู้สุคนนะครับคันมากขอเสียงตบมือเนี่ยจักบาทนะครับเนาะโอ้ ขอบคุณหลายๆนะครับบ่ได้พอกันมือสองมือนะครับกะคิดฮอด ลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์ นะครับเดี๋ยวสิมา นะครับมือนี้มีนะครับ เทคนิค หรือว่าลูกฝึกลำเพลินนะครับเนาะลูกฝึกลำเพลิน นะครับเอาไว้ถ้าฝึกยาวฝึกเจ้า นะครับในอนาคต ถ้าแม่นว่าเฮาฝึกดีดทุกๆมือนะครับมันสิมีการพัฒนาบ่ว่าสิเป็นทางมือขวาก็ดีนะครับ ดีดลงดีดขึ้นหรือว่าดีดขึ้นดีดลงก็ดีนะครับหรือว่ามือซ้าย นับสลับนิ้ว ก็ดีคือกันนะครับเฮาฝึกทุกๆมือเดี๋ยวมันก็ได้ดอกครับนะครับบ่มีอิหยังเกินความสามารถของ เฮาไปได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ ทุกท่านนะครับเนาะที่อยากสิฝึกยาวฝึกเจ้านะครับฝึกไล่พิณนะครับเนาะมื้อนี้ก็เป็นอีกลูกหนึ่งนะครับที่สิมาสอนนั่นก็คือเวลาเฮาสิลงมาเฮาสิลงจังใดนะครับลงมาลูกหน่อยนะครับยกตัวอย่างนะครับเนาะ นะครับประมาณนี้หรือว่าจะเอาแบบผมนี่ก็ได้หรือว่าจะเอาแบบ อื่นก็ได้นะครับเนาะโน้ตก็จะมีลามี ลามีโดเรมีลาซอนมีเล มี แล้วก็ลงมาโดเลย นะครับแล้วก็เล นะครับลามีโดเรมีลาซอนมีเลมี โด นะครับข้อติดต่อไปก็ได้ นะครับ พอลงมีแล้วมี แล้วก็ลาสายสอง แล้วก็โดสายหนึ่ง ลาโดลาเลลาโดมีโดเลลาโด นะครับ ลามีโดเลมีลาซอนมีเลมีโด เล มี ลาโดลาเลลาโด มีโดเรลาโด นะครับ แล้วไม่ใช่ก็ได้ลา ลาลามี ลามีซอลเลมีโดเรมีครับเวลาเขาจะขึ้นมานะครับเนาะ นะครับเอาลองซาซานะครับเนาะ ลา นะครับแค่สี่ก็ได้ แต่พอเวลาเขาสิขึ้นนะครับอันนี้เอาไว้ถ้าฝึกนะครับเล่นมือละนิดมือละหน่อยแต่ว่าห้ามว่างเว้นมือที่สิฝึกดีดนะครับ มือใดเฮาขี้คร้านเฮาก็ต้องดีดมือใดเฮามันเฮาก็ต้องดีดนะครับเพื่อที่ว่ามันสิได้มีพัฒนาการต่อเนื่องเฮาสิได้ยาวพิณอ้อมบ้านเร็วๆนะครับเฮาสิได้ยาวประปายาวงานบวชยาวงานแต่งนะครับทุกๆงานสามารถเล่นพิณกับสาวยาวได้เลยนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับผู้ที่กำลังอาจสิฝึกหัดฝึกดีดนะครับผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำงานผู้ใดสนใจสิเรียน พิณออนไลน์กับผมนะครับติดต่อผมได้นะครับ ID ไลน์ผมกับ087นะครับ932 2717นะครับเบอร์โทรก็อันเดียวกันนะครับ 087 932 2717นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมหลายๆนะครับขอบคุณครับ